ใช่ครับแบบนี้แหละโชค คือโจทย์ข้อนี้เขาไม่ได้ถามหาผลลัพธ์เขาถามหาแต่ใครเอ่ย
หาเศษครับ
หาเศษ
ไว้หาเศษ ถ้าหาเศษอย่างนี้แล้วก็แทน ลักไก่แทนเลยดีไหมไม่ต้องตั้งหาร
ดีครับ
นะครับการหารแบบนี้มีการตั้งหารนะ จริงๆตั้งหารยาวเลยเพราะมันยาวด้วยนะ กับหารสังเคราะห์ใช่ไหม หารสังเคราะห์เราทำมาหลายข้อแล้วนะ ถ้าอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวตั้งอันนี้คือตัวหาร เห็นไหมครับ จับตัวนี้ไปกลับเครื่องหมายเลยให้ x เป็นอะไรดี
X เป็น
-1 ครับ
-1
เก่งมากครับไมตี้-1นะ แล้วก็ลักไก่เลยเอา
ไปแทน
ไปแทนทุกที่ที่มี x นะครับแทนมาแล้วเราจะได้ออกมาเป็น-1ยกกำลัง
3
3
บวก3คูณ-1 กำลังสอง
-1 ยกกำลัง 2ครับโอเค
บวก3คูณ-1
แล้วบวก2แทนครบแล้วเอาอันนี้แกะมา เครื่องหมายลบ ยก3ครั้งลบลบลบ
ก็ได้ลบ
ได้ลบครับ1 1คูณ1คูณ1คูณ1
ก็ได้1
ได้1ตรงนี้ได้ลบ2ครั้งลบลบเป็น
บวก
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 1 1ได้1คูณ1ได้1ไปคูณตัวหน้าอีกได้เป็น
3ครับ
3ครับ
บวก3
ตรงนี้ได้เท่าไหร่ครับเนี่ย
-3ครับ
ต่างกันได้ลบ3บวก
-3
บวก2
2นะครับ
ใส่กัน
นี้หมดหักกันใช่ไม่ใช่
ครับได้1
เหลือบวก
บวก1
1นะครับตรงนี้คือใครนั่นเอง
สี่
เศษครับ
เศษนะครับตอบเลยนะครับจบเลย
โอ้
เศษคือบวก1นะครับมีค่าเป็น1เฉพาะเศษนะครับ แต่ผลลัพธ์เรารู้ไหม
ค่ะ
ว่าหารได้เท่าไหร่
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
รู้นะฮะถ้าอยากรู้ทำไงครับ
หารสังเคราะห์ค่ะ
เลือกหารสังเคราะห์ก่อนเลยไม่หารสังเคราะห์ก็หารยาวนะครับสองอย่าง นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีการลักไก่หาแต่เฉพาะเศษนะครับเทคนิคนี้
ค่ะ
โอเคครับ